สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูคัดไม้กระถางสี่มาให้นะคะ วันนี้มีไม้ให้เลือกกว่า เจ็ดสิบ สายพันธุ์เลยนะคะ มีมาเยอะมากนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ ห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็มีสามต้นร้อยอยู่สายพันธุ์หนึ่งนะคะ ก็คือลูกไม้นางกิรินีนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ราคาแล้วก็ไล่สายพันธุ์ให้นะคะ ใครเล็งพันธุ์ไหนไว้ก็จดไว้ได้เลยนะคะส่วนใหญ่แล้วจะมีสำรองทุกต้นนะคะ ฟอร์มก็จะประมาณเท่าๆกันนะคะ ลมเริ่มมาอีกแล้วค่ะ พอหนูอัดคลิปปุ๊บลมมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เอามาเรียงแล้วก็ คัดมาสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกไม้นางกิรินีจะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ที่หนูเก็บไว้มันจะเริ่มกัดสีแล้วเหมือนกันนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ ไปปลูกฟอร์มกอได้เลยนะคะ ให้ไปที่สามต้นหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นลูกไม้นางกิรินีผสมตัวเองนะคะ นี่ค่ะ นะคะ มีจำนวนอยู่นะคะ ใครสนใจก็จดไว้ได้เลยนะคะ วันนี้มีสามต้นร้อยมาสายพันธุ์เดียวนะคะ ไก่สูตรสงวนถามกันมาเยอะเลยนะคะ เดี๋ยว หนูแอบเห็นแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่งใบเดียวนะคะ เดี๋ยวรออีกสักนิดนะคะ ถ้าใครรออยู่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้าสิบกันต่อนะคะ เอานี้หลบไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้าสิบกันต่อ เดี๋ยวนะคะ โอเคห้าสิบบาทนะคะ วันนี้ก็จะมี กวนอูนะคะ กวนอูห้าสิบบาทค่ะ นี่ค่ะ กวนอูนะคะ ฟอร์มใบดกนะคะอันนี้ตกพุ่มดีมากนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเพชรพลานนะคะ เพชรพลานเดี๋ยวจะกัดสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ เพชรพลานเลยค่ะห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็สาวโพธารามนะคะ สาวโพธารามจะกัดสีขาวนะคะ อันนี้ก็เริ่มกัดแล้วเหมือนกันนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ไม้กัดสี นี่ค่ะ สาวโพธารามห้าสิบค่ะ ต้นใหญ่แล้วเหมือนกันนะคะ ก็จะมีด้านนี้จะเป็นนางกิรินีเทวีนะคะห้าสิบบาทค่ะ ต่อไปจะเป็นหนุมานออกศึกนะคะห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไล่ห้าสิบบาทให้ก่อนนะคะ ใครสนใจราคาไหนต้นสายพันธุ์ไหนก็ลองเลือกชมกันได้นะคะ อันนี้เป็นแดงๆนะคะหนุมานออกศึก อ่า ด้านนี้จะเป็นฮกหลงนะคะฮกหลงก็จะกัดชมพูนะคะ เริ่มกัดมาแล้วอันนี้ก็ให้ไปห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ ใบนี้ใบใหม่นะคะนี่ ค่ะก็แต่ละต้นมีจำนวนนะคะอ่าอันนี้หนูเอาแบบว่าคัดมาสายพันธุ์ละต้นเท่านั้นนะคะ ใครสนใจกี่ต้นหรือว่าสายพันธุ์ไหนก็มีจำนวนให้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปจะเป็นปีกนางฟ้านะคะ ปีกนางฟ้านี่ค่ะ อันนี้ต้นละห้าสิบบาทนะคะ ปีกนางฟ้าจะก้านสีดำออกสายบัวนิดนึงนะคะ ปีกนางฟ้าค่ะ ใบสีขาวนะคะ ต่อไปอันนี้จะเป็นพื้นใบสีชมพูขอบสีเขียวๆนะคะ เป็นตะละแม่กุสุมานะคะตะละแม่กุสุมานี่ค่ะห้าสิบบาทค่ะ อันนี้เป็นบับเบิ้ลไทยนะคะ นี่ค่ะ บับเบิ้ลไทยถ้าภาพไม่ชัดพี่ๆตีชมได้นะคะนี่ค่ะบับเบิ้ลไทยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะอันนี้กัดแดงๆนะคะสวยมากนะคะ กวนอูนะคะกวนอูกวนอูมีจำนวนอยู่นะคะใครสั่ง กี่ต้นแจ้งจำนวนได้เลยนะคะเดี๋ยวถอนยานิดนึงนะคะ กวนอูห้าสิบนะคะแล้วก็ หนูมีเศรษฐีสุพรรณห้าสิบบาทมาด้วยนะคะคือเขาชมพูแบบว่าไม่เต็มที่ไม่ชมพูจัดนะคะแต่ว่าเลี้ยงแดดสักหน่อยก็น่าจะกลับมาชมพูลองดูนะคะก็เลยแบ่งให้ห้าสิบบาทเนี่ยค่ะมันชมพูนะคะแต่ว่าชมพูไม่แป๊ดนะคะนี่ค่ะเอาไปห้าสิบบาทค่ะเศรษฐีสุพรรณ ต่อไปมีกวนอิมด้วยนะคะวันนี้มีทั้งกวนอูกวนอิมนี่ค่ะ กวนอิมก็ห้าสิบเหมือนกันนะคะนี่ค่ะกวนอิมเหลือไม่เยอะแล้วค่ะแต่กวนอูยังมีจำนวนหลายต้นอยู่นะคะเพราะออกที่หลังนะคะกวนอิมออกมาสักพักแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นบ่อเงินนะคะบ่อเงินชื่อดีมากนะคะบ่อเงินก็ห้าสิบค่ะ อันนี้เป็นหนุมานนะคะเริ่มเข้าหนุมานแล้วค่ะหนุมานจองถนนนะคะกัดหน้าแดงๆแบบนี้นะคะอันนี้ห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ อันนี้พนักงานนะคะ อ่าต่อไปนะคะไก่ฮาวายนะคะไก่ฮาวายห้าสิบบาทค่ะนี่นะคะ เริ่มกัดหน้าไปแล้วค่ะอันนี้หนุมานอมพระพานะคะห้าสิบบาทนะคะหนุมานอมพระพาวันนี้มีมาสามหนุมานนะคะหนุมานอมพระพาหนุมานออกศึกแล้วก็หนุมานจองถนนนะคะราคาห้าสิบบาททุกต้นเลยนะคะ นี่ค่ะอมพระพาสีชมพูนะคะนี่ค่ะ แล้วก็จะมีตับพุทธประวัติเป็นตัวนี้นะคะม้ากันทกะค่ะห้าสิบบาทนะคะตัวนี้สวยนะคะตอนโตขึ้นนะคะใครอยากเห็นต้นแม่ย้อนดูคลิปเก่าๆหนูได้เลยนะคะน่าจะประมาณสอง อี พี ที่แล้วนะคะสวยมากนะคะลองย้อนชมนะคะตัวนี้ใบแข็งด้วยนะคะ ต่อไปเป็นกำแพงแสนนะคะหน้าเขาจะเปิดๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ด่างเปิดนะคะเขาเรียกด่างเปิดอันนี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะกำแพงแสนตัวนี้เป็นขายดีมากนะคะเพราะว่าอ่า โตแล้วมันแบบใบใหญ่มากนะคะอันนี้นี่ค่ะรากทะลุเกือบทุกกระถางแล้วนะคะ แล้วก็มีมัคควานรังสรรค์นะคะแบบที่ป้ายไม่เยอะเท่าไรหนูให้ไปห้าสิบบาทนะคะเนี่ยค่ะแต่ก็ป้ายมาแล้วนะคะห้าสิบบาทเลยค่ะมีสาวสันกำแพงนะคะสาวสันกำแพงห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะออกใบแบบนี้ค่ะ ค่ะสาวสันกำแพงอ่าวันนี้ห้าสิบน่าจะหมดแล้วนะคะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดู ขยับราคาไปอีกนิดนึงนะคะมีหลายราคามากๆนะคะอันนี้เป็นสุนทรภู่ค่ะให้ไปเก้าสิบบาทนะคะสุนทรภู่ อันนี้ก็โตสวยเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นสุโขทัยนะคะ สุโขทัยสองนะคะ เป็นใบยาวค่ะ ใบยาวอ๋อวันนี้หนูไม่ได้เอาสุโขทัยหนึ่งออกมานะคะ นี่ค่ะ สุโขทัยหนึ่งก็แปดสิบนะคะ เป็นใบใบไทยสีชมพูเปิดนะคะ ถ้าสุโขทัยสองก็คือตัวที่หนูโชว์อยู่นี่เลยนะคะ ก็คือสุโขทัยสองเริ่มกัดลายมาแล้วค่ะ ใบยาวนะคะ แบบบอนโบราณ อันนี้ให้ไปที่แปดสิบบาทค่ะ กระแจะจันนะคะ กระแจะจันอันนี้เริ่มกัดลายมานิดๆหน่อยๆแล้วนะคะแปดสิบบาทนะคะ ตัวสวยมากใบใหญ่มากนะคะ กระแจะจันค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่กันไปนะคะ หนูอาจจะไปช้าหน่อยนะคะ เพราะว่ามีพี่ๆทักมาว่าจดไม่ทันนะคะ อันนี้เป็นเจ้ากรุงอังวะนะคะ มีแข้งด้วยนะคะ อันนี้ให้ไปแปดสิบบาทค่ะ เจ้ากรุงอังวะ ต่อไปจะเป็นหยดเลือดนางพิมพ์นะคะ หยดเลือดนางพิมพ์ อันนี้เป็นอีกตัวที่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันใบใหญ่มากนะคะ ตอนโตนี่ค่ะ ส่งประมาณนี้นะคะแปดสิบบาทค่ะ หยดเลือดนางพิมพ์ ขาลากทะลุเกือบทุกกระถางแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวไล่มาแถวนี้ก่อนนะคะ ไก่อัมพันธ์นะคะ ไก่อัมพันธ์ก็นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไก่อัมพันธ์ให้ไปแปดสิบบาทนะคะ ไก่อัมพันธ์มีแข้งเหมือนกันนะคะ กัดลายเหมือนหางไก่สวยมากนะคะอันนี้ แล้วก็ม่านนางพิมพ์นะคะ ม่านนางพิมพ์ก็เริ่มกัดมาแล้วค่ะ อันนี้ให้ไปเจ็ดสิบบาทค่ะ ม่านนางพิมพ์ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่หนูชอบนะคะ หนูจะชอบไม้ที่แบบสีๆหน่อยนะคะ แบบว่า สีแจ่มๆหน่อยนะคะ แล้วก็ไม้ดำๆนะคะ สรุปชอบทุกตัวเลยนะคะ นี่เพราะว่าซื้อมาก็ซื้อมาจากความชอบนะคะ อันนี้จะเป็นใบขอบใบผิวๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะกัดแดงเยอะกว่านี้อีกนะคะ อันนี้คือพญาพันวังนะคะแปดสิบบาทค่ะ สวยมากนะคะ ฟอร์มกำลังสวยนะคะ หนูว่ากำลังเนี้ยค่ะ แบบว่าส่งไปกำลังดีนะคะ ไปเปลี่ยนกระถางได้เลย พญาพันวังแปดสิบนะคะ เมื่อกี้เราข้ามอ่าต้นนี้นะคะพญามนนะคะพญามนก็ให้ไปแปดสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะพญามนจะอ่ากระดูกดำก้านดำนะคะ แล้วก็เม็ดสีชมพูแบบนี้นะคะพญามนแปดสิบค่ะพญามนมีหลายหน้ามากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะเผื่อใครแบบว่า เอ๊ะทำไมพญามนเราไม่เหมือนคนอื่น จริงๆพญามนมีหลายหน้านะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ใช่เหมือนกันนะคะ มันจะเป็นโทนเข้มประมาณนี้แหละค่ะ แต่ว่าบางทีสีอาจจะจางสีเข้มแล้วแต่ต้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเป็นพญามนนะคะพญามนวันนี้มีดาวเหนือมาด้วยนะคะ คู่แฝดเขากับพญามนนะคะ อันนี้พญามนแปดสิบนะคะแปดสิบบาท ต่อไปอัมพรนะคะ ไม้ตัวนี้ก็เป็นไม้อีกตัวที่สวยนะคะน่าเลี้ยงมากอันนี้นะคะ ชื่ออัมพรนะคะ อันนี้ให้ไปแปดสิบบาทค่ะอัมพรนะคะ มีต้นสำรองเหมือนกันนะคะ มีสำรอง ตอนนี้น่าจะมีสำรองทุกต้นเลยนะคะ ของวันนี้นะคะ แต่ว่าแล้วแต่ว่าพันธุ์ไหนเหลือกี่ต้นนะคะ นี่ค่ะอัมพรนะคะ อันนี้จะเป็นสีปาดนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หนูขยับอัมพรแป๊บนึง นี่ค่ะสีปาดนะคะ สีปาดเขาจะกัดชมพูพื้นชมพูข้างในนะคะ ก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะ อันนี้ให้ไปแปดสิบบาทสีปาดนะคะ สวยมากนะคะ นี่ ต่อไปอันนี้มีต้นเดียวค่ะ หนูเจอมาแค่ต้นเดียวนะคะ ชื่อว่าพริกกะเกลือนะคะพริกกะเกลือให้ไปแปดสิบบาทนะคะ มีถามมาเยอะมากนะคะ เจอมาต้นเดียวนะคะ นี่ค่ะ ไปหามาให้แล้วนะคะ เดินทั่วสวนเลยนะคะ อันนี้แปดสิบบาทนะคะ อ่า ต่อไปอันนี้จะเป็นจูกัดเหลียงนะคะ จูกัดเหลียงให้ไป อ่าเอาไปแปดสิบบาทนะคะแปดสิบบาท กระถางสี่นิ้วทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเอากระถางหกนิ้วออกมาตั้งแล้วก็เลี้ยงสายพันธุ์นะคะ แต่ว่าอาจจะได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่ากระถางหกนิ้วค่อนข้างหนักนะคะ แล้วก็ร้อนขนมามันได้มาไม่กี่กระถางนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆทำคลิปออกมาให้พี่ๆนะคะ หรือว่าใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะ ก็ลองสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นเขื่อนนะคะเขื่อนสิริกิติ์ค่ะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ เขาจะเปิดเปิดขอบขอบค่ะในชมพูนะคะ อันนี้แปดสิบบาทค่ะเขื่อนสิริกิติ์ อันนี้เป็นลูกไม้กาบนะคะ ลูกไม้กาบหนูจะให้ไปที่อันนี้ให้ไปแปดสิบบาทนะคะ อันนี้มีจำนวนอยู่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ผ่านะคะ ผ่าจุดเดียวกันมีจำนวนค่ะอันนี้แปดสิบบาทนะคะ อ่า ต่อไปนะคะก็จะเริ่มเข้าหนึ่งร้อยบาทแล้วนะคะ วันนี้หนึ่งร้อยบาทหนูคัดลูกไม้แบบสวยๆมาให้ด้วยนะคะเป็นลูกไม้ใบไผ่ใบหอกนะคะ มีมาสี่ต้นเท่านั้นนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เป็นไม้มีชื่อก่อนนะคะ แสงกัลปพฤกษ์นะคะ แสงกัลปพฤกษ์นะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ แสงกัลปพฤกษ์ ต้นอันต้นสวยมากนะคะเนี่ยค่ะไซส์ฟอร์มประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่มีอยู่ตอนนี้เหลือไม่กี่ต้นแล้วค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะ อ่ะอันนี้จะเป็นตะละแม่จันทานะคะ ตัวนี้จะหายากนิดนึงนะคะ สีแจ่มมากนะคะรากส่วนใหญ่รากทะลุเกือบทุกกระถางนะคะ หนูไม่ได้ตะแคงให้ดูกลัวคว่ำนะคะ นี่ค่ะตะละแม่จันทานะคะหนึ่งต้นหนึ่งร้อยบาทนะคะ ถัดมานี่จะเป็นสีสองลักนะคะ สีสองลักให้ไปที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ศิลาหุ้มทองนะคะอันนี้เป็นไม้น้องหนูนะคะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มกลับมาลงคลิปแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอมแล้วนะคะ อันนี้ศิลาหุ้มทองหนึ่งร้อยบาทนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็ฝากกดติดตามช่องหนูแล้วก็ช่องน้องไว้ด้วยนะคะ ของน้องหนูชื่อน้องชายขายบอลนะคะ หรือลูกชายขายบอลนี่แหละค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเอามาแบ่งปันเรื่อยๆนะคะ บางทีเขายังไม่ค่อยแม่นชื่อเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะเขาพยายามจำอยู่นะคะ ตอนแรกเขาจำแม่นนะคะ แต่ว่าเขาห่างหายจากการขายไปนานนะคะ โอเคค่ะ มาต้นต่อไปอันนี้เป็นเมฆพับนะคะ กระดูกออกดำๆแบบนี้ค่ะ เส้นใบนะคะ เส้นใบดำแล้วก็พื้นออกน้ำตาลแดงนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ เมฆพับนะคะ เมฆพับ ต่อไปสร้อยสังวานนะคะสร้อยสังวานเขาหน้าเงามากนะคะ แล้วก็จะกัด นี่ค่ะ กัดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตอนนี้เหลือไซส์หนึ่งร้อยนะคะ อ่ะต้นนี้นะคะชื่อคังจินดานะคะต้นนี้นะหนูจะจะออกเสียงไม่ชัดนะคะเพราะคลิปที่แล้วพี่ๆได้ยินเป็นพันจินดาหมดเลยนะคะ ชื่อคังนะคะคังจินดาคอควายลอลิงไม้หาอากาศแล้วก็งองูนะคะคังจินดาค่ะอันนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะคังจินดาเป็นไม้ที่ใบดกมากนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะอันนี้ก็จะเป็นเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้แต่ว่าหนูให้รหัสว่าเป็นลูกไม้ไก่นะคะหน้าคล้ายๆไก่อันนี้ใบมันจะแบบออกหยักๆนิดนึงด้วยนะคะนี่ค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะถ้าใครรับนะคะลูกไม้ไก่อันนี้มีจำนวนนะคะเป็นไม้ผ่าค่ะ ไม้ไม้จะเป็นผ่าหัวนะคะส่วนใหญ่ถ้าแบบว่าเป็น ถ้าไม้มีชื่อค่ะมันจะได้แค่สองอย่างคือไม่ผ่าหัวก็แยกหน่อนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่หนูมีมาลงนะคะจะเป็นไม้ผ่าหัวนะคะถ้าไม้มีชื่อเป็นไม้เมล็ดแสดงว่าไม่ใช่แล้วนะคะเพราะว่าไม้เมล็ดจะคือลูกไม้นะคะ นี่ค่ะถ้าเพาะจากเมล็ดก็คือลูกไม้ทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นไก่มงคลนะคะไก่มงคลให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะไซส์นี้ค่ะก็มีพี่ๆหลายคนสับสนนะคะคือไม้อ่าถ้าไม้มีชื่อนะคะเช่นสมมุติไก่มงคลอย่างเงี้ยนะคะมันจะมาได้แค่สองแบบนะคะไม่ไม้ผ่าหัวก็ไม้แยกหน่อนะคะแต่ถ้าเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้จะมีสองแบบเหมือนกันเป็นไม้เมล็ดก็คือเพาะจากเมล็ดหรือว่าไม้ผ่าหัวคือผ่าจากลูกไม้อีกทีนะคะประมาณนี้นะคะแต่ไม้มีชื่อจะไม่มีเพาะจากเมล็ดนะคะถ้าเป็นเพาะจากเมล็ดจะไม่ใช่ไม้มีชื่อแน่นอนนะคะประมาณนี้นะคะพี่ๆหลายคนสับสนนะคะโอเคค่ะอันนี้เป็นไก่มงคลนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ วันนี้สีสันแบบละลานตามากนะคะบางทีตาลายนะคะหนูก็พยายามถ่ายให้ครบทุกต้นอยู่นะคะ เพราะว่าวันนี้ลองนับคร่าวๆดูเจ็ดสิบกว่าสายพันธุ์เลยนะคะอันนี้ยังเอาออกมาค่อยๆทยอยมาอัดคลิปนะคะกลัวมันจะยาวเกินนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหนูคุยนู่นคุยนี่อีกนะคะอันนี้เป็นนายท้องเหม็นค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะ นายท้องเหม็นจะเป็นตับวีรชนนะคะกัดแดงๆนะคะ ใบผิวๆสวยมากค่ะอ่าดาวเหนือมาแล้วค่ะดาวเหนือก็ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ รัตนพลนะคะตัวนี้เป็นบอนเก่าอีกตัวหนึ่งนะคะนี่ค่ะรัตนพลนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะใบดกเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นวาสุกีนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ กัลยานะคะหนึ่งร้อยบาท กัลยาสวยนะคะเริ่มกัดสีมาแล้วค่ะสีมหาโพธิ์นะคะนี่ค่ะวันนี้มีมาให้ดูสองต้นเลยนะคะฟอร์มมันจะเท่าๆกันหมดเลยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสีมหาโพธิ์ อันนี้จะเป็นสาวบางแคนะคะให้ไปหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันค่ะสาวบางแค อันนี้เป็นเจ้าจักรพรรดินะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ โตสวยมากนะคะเป็นคลิปเมื่อวานที่หนูเพิ่งลงไปเลยนะคะต้นแม่เขานะคะ ต่อไปเดี๋ยวมาไล่ลูกไม้ให้ก่อนนะคะลูกไม้จะเป็นลูกไม้หนูปักเลขไว้นะคะก็เดี๋ยวจะไล่ให้ทีละต้นนะคะต้นนี้เป็นต้นที่หนึ่งนะคะจะเป็นเปิดๆแบบนี้ค่ะสวยนะคะนี่ค่ะ เปิดๆติดด่างแล้วก็มีใบไผ่สีชมพูเปิดๆแบบเดียวกันนะคะอยู่โคนต้นนะคะอันนี้ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่กระถางที่หนึ่งค่ะ ได้ใบไผ่พร้อมนะคะสวยมากนะคะ ใบนี้สวยมากนะคะมันมีติดด่างด้วยนะคะ กระถางที่หนึ่งค่ะ ต่อไปกระถางที่สองเป็นกระถางนี้นะคะกระถางนี้จะมีนี่ค่ะ กระดูกขาวนะคะกระดูกขาวพื้นชมพูหนึ่งต้นนะคะแล้วก็จะมีใบไผ่เนี่ยค่ะสีไล่สีแบบนี้นะคะอ๋ออย่างนี้เรียกใบหอกนะคะใบหอกนี่ค่ะ มันออกด่างเหลือบๆนะคะสวยนะคะใบหอกแบบนี้จะโตเร็วดีค่ะอันนี้ต้นที่สองค่ะ ต่อไปกระถางที่สามที่เป็นลูกไม้นะคะใครสนใจกระถางไหนวันนี้มีสี่กระถางนะคะอันนี้เป็นสีขาวอมชมพูแล้วก็เนี่ยค่ะใบหอกออกแนวชมพูเหลือบๆนะคะสวยมากนะคะ หนึ่งต้นนะคะฟอร์มกอนะคะกระถางที่สามค่ะ ต่อไปกระถางที่สี่นะคะนี่อันนี้เป็นแบบ อ่าติดด่างด้วยนะคะใบแปลกๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีนี่ค่ะใบหอกนะคะที่แบบด่างเปิดๆลายๆนะคะหนึ่งหนึ่งต้นในหนึ่งกระถางเดียวกันเลยนะคะกระถางที่สี่ค่ะเดี๋ยวทวนอีกทีนะคะอันนี้หนึ่งค่ะหนึ่ง สองนะคะ สามจะเป็นกระถางนี้ค่ะสี่กระถางนี้นะคะหนึ่งร้อยทุกกระถางเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นมีร้อยยี่สิบกับร้อยห้าสิบด้วยนะคะอ่ะร้อยยี่สิบก่อนละกันนะคะร้อยยี่สิบก็จะเป็นทศกัณฐ์นะคะเริ่มกัดหน้ามาแล้วนะคะนี่ค่ะ แต่ยังกัดไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะไซส์ประมาณเกือบหนึ่งไม้บรรทัดนะคะทศกัณฐ์หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ แล้วก็ข้างๆทศกัณฐ์จะเป็นคุณขจรเดชตัวนี้เป็นบอนเก่านะคะใบจะแบบ หยักๆขึ้นๆนิดนึงนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะชื่อว่าคุณขจรเดชนะคะโตใบใหญ่มากนะคะตอนนี้ก็ใบประมาณมือหนูแล้วนะคะ อ่ามีร้อยห้าสิบนะคะต่อไปเป็น อ่าเทพธิดานะคะเทพธิดากัดแล้วด้วยนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวจะกัดชมพูทั้งใบนะคะทั้งใบเลยนะคะพันนี้ก็ชื่อเทพธิดานะคะต้นประมาณหนึ่งไม้บรรทัดแล้วนะคะก้านแข็งเหมือนกันนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูใบชัดๆประมาณนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อไปเป็นอินทรารังสรรค์นะคะอินทรารังสรรค์ก็เริ่มกัดแล้วเหมือนกันนะคะให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะอินทรารังสรรค์ ต่อไปม่วงจรัสสกุลนะคะ ม่วงจรัสสกุลตัวนี้เป็นกระดูกขาวเส้นใบขาวนะคะ พื้นม่วงเม็ดม่วงนะคะ สวยมากนะคะ นี่ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ม่วงจรัสสกุล พันธุ์นี้นะคะ ชื่อซับเศรษฐีนะคะ มีพี่ๆถามกันมาเยอะใกล้หมดแล้วนะคะ ชื่อดีแล้วก็ตอนโตกัดสวยมากนะคะอันนี้มากจริงๆนะคะ นี่ค่ะแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ชื่อดีมากนะคะซับเศรษฐีนะคะ โตสวยนะคะอันนี้เดี๋ยวถ้ายังไงหนูจะแนบรูปให้อีกทีนะคะ พันดาวนะคะ พันดาวก็ให้ไปที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ กัดเม็ดแดงแล้วนะคะ อันนี้เป็นบางใหญ่นะคะ บางใหญ่หน้าสวยมากนะคะ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ฟอร์มสวย อันนี้ใบมันกลางนิดนึง เพราะว่าหลอดกำลังมานะคะ มีจำนวนหลายต้นอยู่นะคะ อันนี้บางใหญ่ค่ะ อันนี้จะเป็นศิลาเพชรนะคะ ศิลาเพชรหน้าสวยนะคะ อันนี้ไซส์แบบว่าอัพกระถางได้สบายเลยนะคะ ให้ไปสองร้อยบาทค่ะศิลาเพชร อ่า อันนี้ดุสิตธานีนะคะ ดุสิตธานี อันนี้ก็เป็นบอนเก่าหายากนะคะ อันนี้ให้ไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี้เป็นจังหวัดนะคะ จากจังหวัด จังหวัดราชบุรีนะคะ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ค่อนข้างหายากอยู่นะคะ เป็นใบกลมนะคะ ใบกลมนี่ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้จะเป็นไก่นะคะ ไก่มะเหสวนนะคะ วันนี้มีไก่มาหลายตัวอยู่นะคะ วันนี้ ไก่มะเหสวนหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะกัดชมพูทั้งใบเลยนะคะ ตอนนี้มันเริ่มเป็นเม็ดมาก่อนนะคะ ดาราลายนะคะ ดาราลายให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะกัดแดงแบบนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้เป็นพิษณุโลกนะคะ พิษณุโลก นี่ค่ะ กัดมาแล้วด่างด้วยนะคะ อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ พิษณุโลก นี่ค่ะ อันนี้เป็นพิษณุโลกด่างนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทสวยมากนะคะ กัดเม็ดแล้วด้วยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ นินซับนะคะ นินละซับนี่ค่ะ อันนี้ให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นิลซับเป็นไม้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ไม้ตั้งชื่อปีที่แล้วค่ะ แล้วก็จะมีนาลีบุรพานะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ นาลีบุรพาเป็นไม้ป้ายชมพูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือป้ายสวยเลยนะคะ ต่อไปต้นสุดท้ายของวันนี้จะเป็นเป็นลูกไม้ของหนูเองนะคะ ของทางสวนเอง ต้นแม่ที่โชว์ไปเมื่อวานนะคะ อันนี้มีแบ่งสองร้อยบาทนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ มีมาทั้งหมด เจ็ดสิบกว่าสายพันธุ์เลยนะคะ ให้เลือกกันนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็ใครสนใจพันธุ์อะไรโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ หรือว่า ทักไลน์มาก็ได้นะคะ ทักเฟซก็ได้ ทักไลน์ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ค่าส่งจะเป็นเหมาเหมาสามสิบบาทนะคะ มีทั้งโอนแล้วก็ปลายทางนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ